สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
สำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์ทพยากรในชมรมโหราศาสตร์เอกอุนะ เทพนิมิตพยากรณ์นะซึ่งมีท่านอาจารย์โอนะมาดูแลในรายการทุกรอบ นะ เข้ามากันได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ผมอาจารย์ท็อปครับนะผู้ดูแลรายการ ก็มาเหมือนเดิมครับ นะ พิมพ์คำว่าแชร์แล้ว นะ ตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถามครับ กดแชร์กดไลฟ์นะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับมีทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนแต่นาทีนี้เรามากันก่อนครับสองคนครับนะกดแชร์ให้ด้วย นะ นะเข้ามากันได้ครับ
สวัสดีค่ะ ใครอ่ะ อ่ะคุณศิวพรนะคะ และคุณนานะคะ ถามมาแล้วนะคะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งยังแชร์ออกไม่หมดเลย เรียบร้อยละ อ่ะมา
คุณศิวพรสวัสดีค่ะ ถามได้นะคะ คุณศิวพรแชร์แล้วนะคะ
อืม
คุณนามีโอกาสกลับมาคบกับแฟนเก่าชื่อบาสไหมคะ คุณนานะคะ แฟนเก่าชื่อบาสมีโอกาส
มีโอกาสครับอ่ะ
มีโอกาสเริ่มต้นกันใหม่ได้
ขอมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะครับถ้าไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อถือว่าสละสิทธิ์ในการถามกันไปเองนะครับ
แชร์แล้วครับ อ้วนการเงินจะเริ่มดีขึ้นไหมครับ
อ้วนไม่มีผู้แชร์นะครับ
มีอ๋อจริงด้วยเออว่ะ
อ่ะไหนดูข้างล่าง
คุณบิวพรุ่งนี้เดินทางไกลโดยรถไฟจะปลอดภัยไหมคะ
ปลอดภัยมีเมตตามหานิยม
ปลอดภัยมากนะคะ มีความสุขมาก
โดยมีท่านอาจารย์เออ นะ อ่ะมาครับนะ ไหนดูซิอ้วนมีผู้แชร์แล้วมาอืม
แชร์แล้วครับ อ้วนการเงินจะเริ่มดีขึ้นไหมครับ โอ้
ยังไม่ดีครับผม
มีเรื่องเสียเงินนะจ๊ะ รู้สามวันเท่านั้น
กดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
กดไลค์กดแชร์และพิมพ์
นะ แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามข้างหน้านี้เราดูแค่สามวัน เรื่องดีๆเกิดขึ้นภายในสามวัน และเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นเพียงสามวัน
อืม
เท่านั้นนะคะ ข้างหน้านี้เราดูอะไรบ้าง ดูไพ่ยิปซีค่ะ ถามเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรัก โชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษา และสงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวนะคะ มีอะไรบ้างที่ดูส่วนตัวเท่านั้น จ่ายค่าครูเท่านั้น ก็จะมีดูไพ่เทพพลังจิต ดูตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ สื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ตรวจองค์ตรวจเทพว่ามีเทพอะไรในตัวนะคะ
นะโดยมีท่านอาจารย์โอ
แล้วท่านต้องการสื่อสารอะไรกับเรา ท่านอยากบอกอะไรกับเรานะคะ
เราจะใช้ไพ่ก็อตทาโร่นะครับในการดูนะครับนะมาครับ
เคยเกิดเป็นครอบครัวเดียวกันกับใครนะคะ หรือว่าจะดูเรื่องความรักแบบชาติที่แล้วก็ได้นะคะ
อ่ะนะมาครับกดแชร์แล้วตามเดชแบรนด์
ดูความรักแบบชาติที่แล้วเป็นยังไง หมายถึงว่า
อืม
ชาตินี้โอ้โหทำไมทุกข์แสนทุกข์ทำไมไม่สมหวังสักทีทำไมอยู่กับแฟนแล้วทะเลาะกันทุกวัน อยากจะรักกันดีๆทำไมมีแต่ปัญหาทำไมมีมือที่สามเข้ามาทำไมมีแต่แฟนทำไมบ่นเก่งอะไรอย่างงี้ ดูไปชาติที่แล้วคุณทำกรรมอะไรเขามา แล้วชาตินี้ถึงเป็นอย่างนี้ ต้องแก้ไขอย่างไรนะคะ
สวัสดีครับโชคชัยบุญศรี
คุณโชคชัยสวัสดีครับอาจารย์นะคะ
อืมอันนี้ครับติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวหลังไมค์กันได้ครับที่
ค่ะ
Facebook ครับโอสิริกรอภิรัตน์ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้าและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับ
กดแชร์แล้วพิมพ์นะคะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามหนึ่งข้อ สนใจดูดวงอย่างละเอียด
อืมมาครับ
ถามไม่อั้นในเวลา สิบห้า นาที สามสิบ นาที สิบห้า นาที สามสิบ นาที หกสิบ นาที ไพ่ยิปซี ไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครู ณ หน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดนะคะ ตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมนะคะ
อามาครับ
ติดต่อนะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ แชร์แล้วเหรอ
อืม
เติ้ล คนที่ชอบเขารู้สึกยังไงกับเราครับ เติ้ล คนที่ชอบเขารู้สึกยังไง
คุยได้ครับ
ก็คุยได้ยาวๆเลยนะคะ เขาก็อยากคบกับเรานานๆนะ
เมตตามหานิยม
เอาเป็นว่าคนที่ชอบเขารู้สึกยังไงกับเรา เขารู้หรือยังอะ
เออ
เขารู้หรือยังว่าเราชอบเขาอะ
เขารู้หรือยังเขารู้หรือยังอ่ะตรงนี้นะสำคัญสุด
รู้ว่าเรารู้ว่าเราชอบเขาหรือยัง
นะ รู้หรือยังว่าเขากับเราเมตตามหานิยมต่อกัน
คุณบิว อ่า คุณบิวตอบไปแล้วนะคะ
เข้ามากันได้ครับนะแชร์ออกไปก่อนครับ
คุณคุณบิวไม่ได้แชร์เหรอเนี่ย เนี่ย
อืม
เหรอ
ไม่รู้สิตอบไปแล้วจบแล้ว
เอ๊ะทำไมทำไมเหมือนเมื่อกี้มีคำว่าผู้แชร์นะทำไม
มันมีมันขึ้นขึ้นลงลงโผล่โผล่โผล่นะแต่ก็ยังขึ้นขึ้นลงลงก็ตอบไปแล้วจบแล้วอามา กดแชร์ออกไปครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะ สวัสดีนะครับทุกท่านที่เข้ามา ถ้าเข้ามาแล้วกรุณากดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ มาแล้ว
แชร์แล้วค่ะแอนวันนี้มีโชคถูกหวยลาวไหมคะ อุ้ย
มีโอกาสถูกครับ
โหต้องสิบเหรียญแน่
นะมาครับ กดแชร์ออกไป
ดีจังเลยนะคะ ลองเสี่ยงดูนะ
อืม
มีโชคนะใช่อาจารย์ท็อปแน่นอน
ใช่ครับอ่ะ มาครับนะ คนละ เก้าพัน
สิบเหรียญนี่ถือว่าเยอะที่สุดในบรรดาหนึ่งถึงสิบเหรียญนะคะ แต่แต่สิบเหรียญนี่จะน้อยกว่าพวกเอ่อ king queen อะไรอย่างนี้นะคะ
คนละ เก้าพัน
แต่ระดับสิบเหรียญนี่ก็เยอะนะ เยอะสำหรับเรานะคะ อืม สาธุเลยขอบคุณนะคะ
เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ นะ ใครต้องการลาภต้องการทรัพย์ ไปสวดพระคาถาเงินล้านในการเสริมดวงเสริมราศี โดยที่มีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการทุกรอบ
มัดผมแล้วดูอ้วนนะ
ท่านอาจารย์โอ
แต่ถึงไม่ค่อยอยากจะมัดนะ แต่มันร้อนนะคะไม่ไหว
ผู้เป็นประธานในรายการในชั้นสูงสุดเอามาแล้วอีกคนหนึ่ง
อ่ามีผู้แชร์แชร์แล้วค่ะฝ่ายฝ้ายอ๋อใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะขอดูใกล้ๆหน่อยดิฝ้าฝ้ายปัญหาการเงินเดือนนี้จะผ่านไปได้และจะมีคนมาช่วยไหมคะ เอาเป็นว่ามีคนมาช่วยเรื่องเงินไหมไหม
ไม่มีครับ
โอ้โห
ผมดูแค่สามวันนะ
สาหัสสามวันพอสามวันพอค่ะ
สามวัน นะ
นะ
ถ้าคุณ
เอาแค่สามวันพอ
เอาเป็นว่าถ้าอยากรอดจะบอกทาง ถ้าขยันสวดคุณก็จะมีลาภ แต่ถ้าไม่ขยันผมก็ช่วยอะไรไม่ได้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมปติชามีนาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพอคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิราทโยวิรโคนายังวิราหิงสาวิราทสีวิราทสาวิราอิทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ
นะต้องสวดนะครับ ไม่สวดไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าอยากคล่องมีความคล่องตัวทางการเงิน แต่ไม่ใช่สวดแค่วันสองวันนะ <coughs> สวดเป็นปีๆอ่ะ
สวดไปตลอดทุกวันน่ะจะทำให้การเงินดีขึ้นจริงนะคะ
อย่างน้อยอะสวดอะรอบหนึ่งอะสามสิบจบ สวดประมาณเนี่ย ประมาณสี่รอบต่อวันหรือสามรอบต่อวัน อย่างน้อยก็สวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะนะ
บางคนสวดอย่างนี้ค่ะตั้งแต่คือตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงจบที่หนึ่งถึงจบที่สองร้อยเลยอ่ะบวชรวดเดียวหมดเลยอ่ะอันนั้นเขาก็ตั้งใจสวดกันได้นะ
อืม
อื ม
นะมาครับกดแชร์แล้ว
มีมีคนสวดได้นะคะ แต่อาจารย์โอ้ยสวดไม่ได้เลยนะ
อืม
นะ ถ้าสวดได้คงแข็งแรงกว่านี้นะคะ
อืม
อืม
อ่ะเวลาก็เหลือไม่เหลือนาทีเศษ
เหนื่อยเหนื่อยเกิน เก้านาทีแล้ว
อืม ติดต่อดูดวง
อ้าวแล้วทำไม
อ่ะ
ไฟไม่เห็นมีผู้แชร์เนี่ยเมื่อเมื่อกี้มีป่ะ
ไม่เป็นไรมันมันโผล่โผล่โผล่ไม่ต้องห่วง ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook ครับโอสิริกรอภิรัตน์โอสิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า นะแล้วผมนะ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นในเวลาเวลา สิบห้า สามสิบ หกสิบ นาทีไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ
อืม อืม
เสริมดวงเสริมราศี รับขันครู ณหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีนะคะ พิธีกรรมทุกชนิดนะคะ
อืม
ตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมนะคะ
อืม
อ่า แล้วก็ร้านเปิดร้านค้าต่างๆ เปิดค่ายละครอะไรก็แล้วแต่เลยนะคะ
อืม
พิธีกรรมทุกชนิดติดต่อ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า หรือ ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ค่ะ
เอาแล้วนะครับนะสำหรับรายการในรอบนี้ของเราก็ใกล้จะหมดเวลาลงแล้วเราก็ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ